หามันก็ได้มะ หนักแท้นี่ หนาเด้อแผ่นนี่ หนาบ่เสมอ สงสัย มือซอยตาลายพี่น้องเว้ย <laughs> ทั้งมองหนามองบาง พี่น้อง ของฝาก อันนี้ จะว่ามาอย่างนี่
บ่ฮู้มักแตง
โอ้ ฮะ
มักแตง
มักแตง
แม่นบ่
โหแมน
บ่ฮู้
มักแคนตาลูป เนาะก็ ทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดจุกูจุคน เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศทางลุงหนวดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงหนวด พาเพลินคือเก่าคือเดิมเลยเนาะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงหนวดช่วงยาม ค่ำพี่น้องแรงๆเนาะ ขาอยู่ทางเรือนของน้องน้ำเพิ่นพี่น้อง มา ก็ ประมาณ ค่ำเติบแล้วพี่กันเนาะมาแวะที่ทางเรือนของน้องไส้เพิ่นบังบ่งเพิ่นเทพื้นพี่น้องเลยเนาะ ก็ แล้วก็ออกจากงานก็มาแวะกินข้าวกินน้ำก็เลยแวะมานี่พี่น้องมาเบิ่งกับเดียวไปครับคือจังว่า เงียบมิมจิ่มแท้เนาะสร้างเมื่อเบิดบ่เนาะไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันได้เนาะ ครับ เถอะพี่น้อง ขึ้นโครงหางเป็นนาทีเรียบร้อยโอ้ไวเด้อ โอ้พี่น้อง ไวสั่งชุดนี้ สายไฟไม่ใช่เนาะ มาพุ่นเนาะสายไฟ โอ้โหพี่น้องเห็นโครงห้างเห็นเอิงเติงบากใหญ่พี่น้องเอ้ยบาทนี่ โอ้ไวเด้อสร้างชุดนี้ บ่ธรรมดาเนาะ แต่หมองนี่เพิ่น ว่ามันสั่นนี่ สงสัยที่ได้แก้ตีนเสาพี่น้องส่วนนี้ เพราะว่าไม้ตัวนี้มันสั่นนะเนาะแก้ยังไม่ได้แล้ว เนาะมันแก้ตีนเสาแทนนะ ทางบรรยาวเพิ่นเนาะ พี่น้อง สามห้อง บากใหญ่พี่น้องเอ้ย ปั่นเรือลำน้ำผู้เพิ่งวิ่งอยู่ เนาะ ถึกพยายามโพดโพหมกมุ่หมกเตงพี่น้องเอ้ยเฮือนสาวน้ำเฮือนซีเอา กล้องคอยบ้านนี่ เปลี่ยน ไป หลายพี่น้องเลย เนาะ จากเฮือนซีกลายเป็นเฮือนหลังใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย ไก่เจ้าจันเข้ามาเลย สร้างที่นี่ถือว่าเฮ็ดไว้พี่น้องเลย ไว้สมมาพระควรอยู่ หลังลุงหนวดเมื่อบ้าน 2-3 มื้อเนาะเป็นกบไม้ กลับมา ขึ้นไปโค้งห่างพี่น้องเลย ดึงชั่วชวดอยู่ทางนี้ก็แป้นปู เอาบาดเอา อ๋อซะโห ยกเป็นยกคู่พี่น้อง อ๋อ โอ้ยกไปยกมันผู้ทางนั้นนางเอกมาเลยผู้พี่น้อง นางเอกเพิ่นพี่น้องเว้ย
ตาลีเลยมวย
โดยสบายดีไหมใช่นะ
มาแต่เล่น
เอาแต่เล่น
โดย
สบายดีแล้วพอเด้อ โดยโอ้แผ่นเป็นครบเนาะเป็นอาทิตย์เรียบร้อย โอ้ย ยกได้ ยกที่จะแผ่นเนี่ย โอ้พี่น้องดึงชั่วชวดเอาบาทนี่ มาหามซอยก็ได้ เอ๊บเอาพอดีผมมีคนจับกล้องเนาะพี่น้องเนาะหามกับน้องน้ำเพิ่น ที่ได้แผ่นพี่น้องมันนักเนาะพอเนาะ ลายกัน ที่ได้แผ่นที่ได้แผ่น
อุ้ยล่ะ
ฮะน้องๆเพิ่นครับ มาอาบน้ำใหม่ๆเนาะเสี่ยวท่านได้ใช่ <laughs> โอ้ที่สองเลยวะนะ ป่าจิโถ พลิกแท้นี่ ฮะเอาที่ได้แผ่นเพราะว่าต้องสองสาม นักพี่น้องเลยไม่ยังดอก หนาจากเส้นนอน สองเส้นเลย แม่นบ่พอ ไม่นี่ความหนาม2 เส้นแม่นบ่ ความยาวเลยค่ะ ผมเนี่ย5 เมตรโอ้โทษโทษโทษ sorry sorry ตันทางเพิ่นพี่น้องเลย อ๋อความยาว5 เมตร ความหนา2 เส้นพี่น้องเลย กะที่ว่างามนะเป็น เอ๊บ ฮะ เอาทั้งทำเองไปใช่ไหม ไปเรียน
จอบเข้าไทย
โอ้ไปจอบคนไข้ ไปจอบคนไข้พี่น้องเลยใหญ่ไหมใหญ่มาอยู่ตรงนี้ โอ้ มันก็
เนี่ย
หา เอาหาจับกล้องให้น้องคนจับกล้องก็ได้
จอนไม่ใช่กองเหมือนกัน ไปเจอนั้นกองมา
ฮะ เอาหามกับน้องน้ำเลยสองคนนะพี่น้องเพิ่นทั้งกับพ่อเพิ่นเอาผู้เดียวเลยเพิ่น มานี่กินข้าวกินน้ำกันอย่างน้อยมานี่ ฮะ
ต้มผัก
ต้มผัก โอ้ย ต้มผักนี่แหละพี่น้อง ผักกันนะผักกาดซ่อมมันวะ
บ่แม่นผักขี้ปลา
ฮะ
ผักขี้ผา <laughs> ขี้ปลา
ผักขี้ปลา
โดย
มีแจวมีหยังหรือบ่ ปรุงปลาแดกมีบ่ ฮะ มีว่าปลาแดกนะ มีระยะจ้ะ มีระยะไว้ <laughs> พอดีทั้งลุงหนวดได้ปลาแดกพี่น้องเลยมาฝากทั้งน้องน้ำเพื่อน จากเพิ่นสิถือปากเพิ่นดูบ่เนาะว่าอย่าว่าบ่แซ่บคือเพิ่นเฮ็ดเอง <laughs> น้องเอ้ย ฮะจะวานจับกล้องให้ทางลุงหน่อยเด้อ จับจะจับสิก็ได้จับว่าต้องนั้นเด้อเดี๋ยวมันสิเปื่อยลง อ๋อ ฮอดพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อฮอด โอ้ย เปิดได้เนาะเสียขาวใช่พี่น้องเอ้ย โอ้ตาย
เหมือนนะตอนนี้
เออ เถอะ หนักไปสักหน่อย เนาะ โอ้ย ฮะ ทางนี้ ไม่ยังหูชื่ออยู่บ่นี่
บ่ฮู้
บ่ฮู้
ดู
เนาะไอ้เพิ่นบ่ฮู้ หนวดกับบ่ฮู้คือกัน เนาะ มาหามันก็ได้มา หนักแท้นี่ หนาเด้อแผ่นนี่ หนาบ่เสมอ สงสัย มือซอยตาลายพี่น้องเว้ย <laughs> ทั้งมองหนามองบาง เนาะเห็นดิวะ เห็นปะ เนาะ ไหนเอาจากแผ่นน่ะนะ2 กิโลแท้ เอามาส่งสอง
ต้อง ฮะ
อ่ะ อึ๊บ ห่อเนื้อเตะกระเตนพี่น้องเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย หนีมือ ฮะ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายยามแลง อากาศร้อนๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย มาเกิดอะไรใครย่อย บาดนี่ อาทิตย์ที่สองเลยเนาะ ใคร เข่าสอบบางอย่างยังแบกได้เนาะ เฮ้ย ยังญาติยังซ้ำนี่อีกวะ <laughs> ลุงหนวดได้อย่างพี่น้อง แต่ว่าทางน้องน้ำเพิ่นสิได้หรือบ่เนาะ เท่านั้นแหละ โอ้ย โอ้ย ไวเนาะ ช่างเพิ่นเฮ็ดเนาะ ครบคราวเดียว สุดยอดเลยพี่น้อง แป้นหา 60 บ่ แป้นนี่ 60 เนาะ
โดย
60 แผ่น ทั้งไม้ทรงไม้เส้น ทั้งเสา ถือว่าไวเติบพี่น้อง ขึ้นโครงห้าง แบบแล้วเรียบร้อยเนาะ ยังเหลือแต่ยอ เหลือแต่ยก พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ช่างเพิ่นสิบ่ได้มาเด้นี่เนาะ
ยัง
มาบ่
บ่ บ่ได้มา
ฮะ
บ่ได้มา
บ่ได้มา
โดย
พอดียันช่างมันมา ผมไม่ได้เฮ็ดเนาะ มื้ออื่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นอันนั้นบ่ได้ ครบ เป็นนาทีเรียบร้อย เหลือแต่ถ้ายกเนาะ ใช่เฮ้ย โอ้ย เริ่มลอยลง ลอยลงได้บาดพี่น้องเอ้ย เหงาแดด นั่งรถมาก็ฮ้อนฮ้อน อากาศ สงสัยมีหม่องฝนตกแล้วบรรยากาศเนี่ย
ตกแล้ว อากาศมันเย็น
เนาะ หนาวก็ว่าหนาว ฮ้อนก็ว่าฮ้อน โอ้ยเนาะ คนเฮานี่ก็ได้ จังบ่มีหม่องพอ ฮ้อนก็จ่ม หนาวก็จ่ม กินอิ่มหลายก็จ่ม กินบ่อิ่มก็จ่ม อันนี้บ่เพิ่นว่าเนาะ เทวดาเทิงฟ้ายังถืกด่ามันก็เพิ่นว่าอยู่เด้นี่ เอ้า เอาบาดนี้ มา พอกันยามแรงๆพี่น้องเว้ย มาตัวหยุดก่อนบานพักผ่อนก่อนเฮาจังหน่อยเสียเทื่อก่อนเทื่อเข้าตา กระตาแสบพี่น้องเลย ฮ้อนแห้งไงดิ มาตัวมาบานนี้เนาะทางน้องไป เพิ่นจับกล้องเลยพี่น้องจักเพิ่น เห็นบ่ได้ว่าที่ใดเนาะเป็นไงบานนี้หอบบ่ เมื่อย
โดย
เอาซะเอา เห็นไหม เหือเข้าตา เนาะ เป็น ทางน้องน้ำเพิ่นบ่ใส่นั่น บ่ได้มีผ้าขนหนูเพื่อเข้าตา อันหยังว่าเพิ่นเอิ้นหยังอันคน หยังอันครีมทาหน้าเพิ่นเอิ้นหยัง แม่ครีมทาหน้าลอกบ่เนาะเหือออก
เราไปพูดแล้ว
<laughs> หลุดไปแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้อน บรรยากาศ โอ้พี่น้องเป็นกองเป็นระเบียบ เนาะ แบบว่า เพิ่นเก็บนี่คือสิเก็บแบบว่าให้ มองเพิ่นจะได้อันเคิงตีนเสาแม่นบ่
โดย
โอ้ยทั้งสะพอบ่ได้เป็นลูกมือบ่สะพอ ฮะ บ่ได้เป็นลูกมือสร้างเพิ่นบ่ บ่ได้เป็นลูกมือสร้างเพิ่นบ่วะ บ่ลูกมือสร้างเพิ่นว่าเวลาเพิ่นเฮ็ดเฮือนนะบ่ได้เป็นแม่นบ่ บ่ได้เป็นเนาะ พี่น้องเพิ่นบ่ได้เป็นเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีสร้างกัน4คนเสา 3-4 คน ฮะว่านี่ เดี๋ยว ลุงหนวดไปเอา ของฝากให้ก่อนเด้อ
โดย
เอา ยกอีกพี่น้อง ยกหนักๆสิมีแห้งยิ้มบ่เนาะน้อย
โดย
เดี๋ยว เอา คุณยกได้ดอกเนาะ ตอนนี้ น่าเป็นอาทิตย์เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยสลับแป้น หนาสิเป็นหนาเศร้าพอดีได้เนาะผมว่า โอ้หนาเศร้าปลายพี่น้อง มันหนาเศร้าปลายหนาเศร้าหนาชีบอ แล้วแต่บางแผ่นนะเพราะว่า บางแผ่นกะ หนาก็มีบางก็มี เนาะเพราะว่าสร้างคนอาจจะตาลาย <laughs> มาไปเอาของฝากก่อนเด้อ
โดย
โอเคนะแป๊บนึง เนาะ ของฝาก อันนี้ จะว่ามาอย่างนี่
บ่ฮู้มักแตง
โอ้ฮะ
มักแตง
มักแตง
แม่นบ่
บ่แม่น
บ่ฮู้
มักแคนตาลูป แสดงว่ายังไม่ได้กินบ่
บ่เคย
อ๋อยังไม่ได้กินมักแคนตาลูปเนาะ
โดย
กินแต่หมากแอปเปิ้ลหมากเกี้ยงเนาะ
โดย
อันนี้ โหว่า
บ่ฮู้
แสดงว่าน้องน้ำไม่ได้ติดตามลุงหนวด ถ้าน้องน้ำติดตามลุงหนวดต้องฮู้ว่าคือหยัง
บ่ฮู้
แม่นครับพี่น้องเฮ้ย
น้องน้ำบ่มีสัญญาณโทรศัพท์น้องน้ำโดย
ฮะ บ่มีสัญญาณบ่ อ๋อในแคนตาลูปพี่น้องเลยครับ ให้ทางนอกมันจับให้ดู จับให้เด้อฮะ เดี๋ยวเราจะมานั่งมันก็ได้ที่นั่นเนาะ โอ้ยสมพักชุ่มแห้งเลยจักกันนี่ พี่น้องโอ้ยกินได้บ่เนาะนี่ มันฮ้อน พี่น้องเว้ย สมพักอันนี้แหละทั้งแม่น้องแป้งเพิ่นน่ะฝากว่า
โดย
ให้ทั้งน้องน้ำ มุ้ยแนวฝากพี่น้อง
โดย
เนาะ นี่ก็เป็น ปลาแดก อันนี้ปลาแดกนี่ ลุงหนวดเป็นคนหาปลา
โดย
แต่ทั้งเมียเป็นคน คนเฮ็ด
โดย
ถ้าว่าบ่ถึกปากก็บอกเด้อ
โดย
จะเอาขึ้นเมื่อจะทิมเด้อ ถ้าว่าถึกปากเดี๋ยวอาจจะมีต่อ
โดย
แต่ว่าบ่คือกันสูตรของเจ้าเนาะ ตัวนี้ ปลายัง ฮะ
ปลาเค็ง
ปลาเค็ง
แม่
เกือบถึกแต่บ่ถึก
ปลานิล
เลยแม่นปลานิล พี่น้องเอ้ยปลานิลแต่เป็นปลาเค็ม น้องนางเคยกินบ่ปลาเค็ม
บ่เคย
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 ก่อนจะกินนะไปเฮ็ดกินนะจะล้างกันเนาะ
โดย
ล้างออกเลยละ ก็ทอด
โดย
ทอดปลาเค็ม นี่คือปลาเค็มปลา คือเก่าลุงหนวดเป็นคนหาเมียเป็นคนเฮ็ดคือเก่าอันนี้ก็ได้ เนาะ ก็มา ต่างกันตัวนี้แหละ
โดย
อันนี้พี่น้องเป็น หากไม้สมุนไพรพื้นเมืองเนาะ ที่ว่าทั้งบ้านน้องหนวดที่เชื่อถือเนาะ นี่เป็นสมุนไพรพี่น้อง ทั้งแม่น้องอาร์ตี้ฝากมาให้ แม่น้องน้ำต้มแบบว่าต้มใส่หม้อต้มนี่แหละหม้อกาเขานี่แหละ
โดย
ต้มเคยต้มมาต้มหางไม้หางหยัง
ต้มเคยต้มอยู่
เคยต้มเนาะ
โดย
ก็ ตรงนี้ก็สิต้มอยู่ประมาณสัก3 ถึง 4เทื่อได้เนาะแต่ว่า ถ้าคนที่เพิ่นเคยต้มว่าเหือไหลเพิ่นขออภัยด้วยพี่น้องเนาะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเพิ่นเคยนั่นน่ะเพิ่นอาจสิฮู้เนาะพ่อเนาะพ่อเจ้าเคยต้มเนาะ
ยังหักยา
แม่น
หักยายแม่นบ่
โดย เจ้าเคยต้มบ่
บ่
คลำยังเนี่ยลุง
บ่ได้ขะดำมีแต่ต้มคือเขาต้มน้ำทั่วไปแหละต้มภาคไหม้แหละกินแต่ว่าเจ้าที่
โดย
คือถุงนี่แหละสิต้มได้ประมาณ4เทื่อเนาะแต่ว่าที่นี่แหละ4หรือ3ก็บ่แน่เนาะอาจจะ แต่ว่าเทื่อนึงก็ โอ้ยเพิ่มสิจืดก็ประมาณ2น้ำเนาะ แม่นบ่ คิดว่านะ มันสิดีอะนะ ดีเกี่ยวกับ กระเพาะ
เออ
เกี่ยวกับมะขดังแล้วก็เกี่ยวกับถ้าเป็นผู้หญิงเกี่ยวกับมดลูกมันอย่างเนี้ย นี่กับพี่น้อง โอ้ดีส่วนนี้เนาะเพราะว่าตอนนั้นมี2ห่อทั้ง แม่เฒ่าของลุงหนวดนี่แหละก็เป็นคือแม่ของน้องแม่น้องแป้งเพิ่นนะเพิ่นฝากมาให้ลูกสาวกินเนาะเพิ่นต้มไปสอง ต้มไปห่อนึงเหลือห่อนึง ทีนี้ก็เลยเพิ่นบ่ได้กินเนาะเหลือนี่ก็เลยฝากไว้ทั้งแม่น้องน้ำไปต้มเด้อพอเด้อนี่ก็
คลำนี่คลำยังแน่ดิบกะกิบ่ได้กินเนาะ
บ่มีขนมอย่างกินปกติเพียงแต่ว่าให้กินน้ำมันนี่ให้กิน
ปลาแดกก็บ่ได้กินกินบ่
กินทุกอย่างบ่มีขนม
บ่มีคลำ
คือแบบว่ามีแต่ว่าให้กินน้ำมันน้ำต้มนี่แทนน้ำเปล่าที่เราบ่ได้ต้ม กิน มื้อนึง เบิดเป็นหม้อแห่งดี ประมาณนั้น
มือหนึ่ง
นะที่ว่าเจ้าต้มกานี่เนาะ
แม่
มื้อนึงครับกินได้ให้กินเบิดนี่ยังดี ถ้าว่ากินได้นะถ้ากินบ่ได้ก็กินแต่ปกติแหละเนาะนี่ก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านเนาะพี่น้องเนาะฮะ เหาะพี่น้องเว้ย คือแต่ขออภัยด้วยพี่น้องเนาะ
คันคลำก็แห่งดีเนาะ
โดยหักแต่บ่คลำอย่างก็ได้พี่น้องพอกินปกติบ่ได้มีคลำอย่าง
ส้มก็กินได้
ปกติ
โดย
บ่มีคลำเพียงแต่ว่าให้กินน้ำนี่ตลอด
โดย
ให้กินตลอด จนกว่ามันสิเบิดถุงนี่
โดย
สมมุติว่าจะต้มเทื่อนึงนี่มันบ่จืดได้เนาะ
โดย
มันต้องมี2หรือ3เทื่อแม่นบ่
แม่
ความจืดปุ๊บเฮาก็เปลี่ยนแม่นบ่
เปลี่ยน
กินจนเบิดห่อนี่แหละ
โดย
เนาะ เอาพี่น้องเว้ยนี่ก็ของฝากจาก แม่น้องอาตี้
โดย
<laughs> นี่ทั้งเบิดทั้งมวลกับแม่น คือของ แม่น้องอาตี้ของน้องหนวดอันนี้
โดย
น้องหนวดชื่อกลางทางพี่น้องหมากนั้น มวนหมักเตงหมักแคนตะลุกพี่น้องเว้ยเนาะ บาดนี้เบิ่งทางน้องเพิ่นเห็นบ่เนาะ คือสิวับไปวับมาอยู่พี่น้องเว้ย เห็นไปมาอีบาดพี่น้องเอ้ย จะไปยังไง <laughs> ฮะกะเนาะสำหรับคลิปนี้กะถือว่ามีอย่างหลายเนาะกะมีแต่ให้ทางน้องน้ำ ลำลาพ่อแม่พี่น้องอีพีเลยเนาะ
โดยขอบใจลุงหนวดเด้อที่ซื้อมาฝากเด้อ
โดย
ขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้ร่ำให้รวยขอให้สุขภาพแข็งแรงสาธุ
ถูกเอาเนาะ ห่อนพี่น้องก็คืออะไรกันย่อยขอโทษขออภัยด้วยเนาะ เดี๋ยวมันมาพี่น้องกระโตกโอ้ยขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะภาพบ่จบบ่งามหรือว่าบ่ถือบ่ต้องเนาะ ตอนนี้ก็ เป็นอาทิตย์เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยก็ หางไม้ ของฝากแม่น้องแป้งเพิ่นเนาะก็มาถึงมือเพิ่นอาทิตย์เรียบร้อยทั้งปลาแดก ปลาเค็มพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแต่ของดองของนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ของที่ทั้งที่ว่า ของถนัดทั้งแม่แป้งเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะว่าซั่นซะ ก็อย่างอื่นที่ บ่มีแนวฝากเนาะพี่น้องบ่มีฝากในตอนก็ ลุงหนวดก็หา มาฝากซำที่ลุงหนวดหาได้เนาะที่ว่าอย่าง นั่นก็ ฮ้อนบรรยากาศฝนก็สิตกหรือว่าตกทางอื่นเอ้าแบบ เบิ่งแต่สีหน้าลุงหนวดนี่ก่อนฮ้อนนี่ เพิ่นชานนานแป้นเพิ่นก็ถือว่า เป็นโค้งห้างพี่น้องเอ้ย เป็นนาทีเรียบร้อยคือผู้อื่นนี่สร้างเพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเพราะว่า เหลือแต่ ถ้าเครื่องตีนเสาเนาะถ้าเพิ่นว่าเครื่องตีนเสาเพิ่นก็สิมาแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าเป็นมื้อใด เนาะพี่น้องเพิ่นว่าเครื่องตีนเสาประมาณมื้อใดพอ
จักเขื่อนลำพู
ฮะ
บ่รู้จัก
อ๋อบ่ฮู้เนาะ บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าทางพ่อเพิ่นก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสร้างเพิ่นก็บ่อยู่เนาะน้องหนวดก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะมาเครื่องตีนเสามื้อใดพี่น้องฮู้แต่ว่าเพิ่นขึ้น ไม้กบแล้ว ขึ้นโค้งห่างเรียบร้อยถือว่า เดี๋ยวแต่ขึ้น เครื่องตีนเสาพร้อมย่อเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามีอย่างไรเนาะก็ หากไม้หากยา ของฝากจากแม่น้องแป้งก็ถึงมือ น้องน้ำเป็นอาทิตย์ร้อยแล้วแม่เพิ่นบ่อยู่แม่เพิ่นไปเยี่ยมคนไข้พี่น้องเพิ่นเนาะก็มีแต่ฝากให้พ่อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับทางน้องหนวดเพื่อว่า น้องหนวดก็อาจจะมีกำลังใจ ถ่ายคลิปลงคลิปใหม่ๆให้ทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันไปเรื่อยๆเนาะ ก็สำหรับสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยคือ ขอขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ เข้ามา รับชมโดยบ่ข้ามโฆษณาและให้กำลังใจกับทางน้องหนวดโดยตลอดเนาะ เนาะก็เมื่อยแน่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนเจ้า ที่ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะค่ะมีแต่จะได้ลาพ่อแม่พี่น้อง FC ด้วยเนาะค่ะฝากให้พ่อแม่พี่น้อง FC อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกาย ร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆเบิดจุกูจุคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีบ๊ายบาย